กี๊ยวเขย่าเกี๊ยวเขย่าเกี๊ยวเขย่า
เขย่าเกี๊ยวเขย่าเกี๊ยวเขย่า
เลเข้ามาค่ะ
เลขเข้ามาเลยค่ะ
เกี๊ยวค่ะ
ขายอะไรจ้าน้องสาว
เกี๊ยวเขย่าค่ะ
โอ้ยพี่
เกี๊ยวเหรอ
หนูขายเกี๊ยว
มีรสอะไรบ้างเนี่ย
โห มีบาร์บีคิวปาปริก้าพิซซ่าแซ่บซีดหม่าล่าค่ะ
ไม่มีรถสปอร์ตเหรอ
อ้าว
เอามาคันหนึ่งดิ
โหได้เดี๋ยวอุ้ย
งั้นเอากุญแจมา
ไม่มี พี่ยา
นั้น เอาถ้วยหนึ่ง
ถ้วยเขามีเป็นถ้วยอ๋อถ้วยค่ะมาค่ะจัดไปเอารสอะไรคะเลือกเลย
ใช่เอาถ้วยหนึ่ง เอารถมอไซค์
ถามว่าเอารสอะไรแล้วก็เอาท็อปปิ้งไง
อ๋อ เอาหมาบ้าแล้วกัน
หมาล่า
เออหมาล่าอันนี้แหละอันนี้แหละ
แล้วก็อะไรอันนี้
อันนี้เหรอเอาปูแล้วกันเนี่ยปู
ค่ะ มันเป็นกุ้งพี่มันคือกุ้ง
เออเอากุ้งก็ได้เอากุ้งก็ได้เอาอันนึง
กุ้ง
ได้เลย
เอาปลาปักเป้าด้วยเนี่ย
มันคือปลาหมึกพี่
เออเอามาใส่
เน่เน่เน่เล่นมุกนะเอ้ยใส่อย่างเดียวพอแล้วเนี่ย
เอาเปล่า เยอะเกิ
เออแถมนะ
น
เอาอะไรนะพี่เอาอะไรนะ
แถม เอาหมาบ้าไง
อ๋อหมาบ้าอ๋อโอเคมา
เออ โอเค
ติงโชว์ฝีมือให้พี่เขาดูดิการเขย่าของติง มาเขย่า เฮ้ย
เฮ้ยเห็นไอ้นั่นใช่ไหมเออสวยนะสวยนะ
อ๋อ ไม่สวย
เอาไม่สวย
ติงโหไม่เสียเลยติงเอออย่าเพิ่ง
เฮ้ยทำดีๆทำดีๆทำดีๆเนาะพี่ของซื้อของขายเนาะเออ
พี่เขย่าเขย่า
อย่างนี้ไม่จ่ายนะเฮ้ยโอ้
อะไร
เอาพี่เขย่าเขย่าเขย่า
เอ้ย เซียนกว่าหนูอีกมาขายแทนหนูมามาขายแทนหนูมา
เน่ ฉันที่ขาย ฉันที่ขาย
ขายแทนมา
โอเค
ขายแทน
เขย่าเดี๋ยวเขย่า โอเคเอาผิด
มั่วแล้วมั่วแล้ว
เร็วใส่ถุงเร็ว
ใส่ถ้วย
เออใส่ถ้วย
ไม่มั่วแล้วมั่วแล้ว
เอาใส่ถุงใส่ถุง
ไม่เอาใส่ถ้วย
เอาถ้วยไปเอาถ้วยเก่านะ
โอ้ เออถ้วยเก่าเนี่ยแหละ
โอ้โหเดโอเอานี้ได้ไหมเศษไหม
เอาเสร็จแล้วโอเค
นี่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 พูด
เอาเรากินให้ดูก่อนกินให้ดูก่อนกินให้ดูก่อน
หนึ่ง
โอ้
ยัง
โห
ยัง
อ๋อยัง เคี้ยวไม่ค่อยได้ด้วย
เอ้ย เคี้ยวไม่ได้
อร่อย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 
เดี๋ยวกินดีๆเอาไหม
โอเคนี่
หมดแล้วหมดไหม
มึงอร่อยนะเนี่ย
ใช่ไหม
แต่เสียดาย
เอามา
วันนี้พี่ไม่มีตังค์วันนี้พี่ไม่มีตังค์
อะไร
อะไรอ่ะ
โกงแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ยพี่เขาหน้ากลับมาจ่ายด้วย
เออไม่จ่ายนะเออไม่จ่ายขอให้ไม่มีแฟนไม่จ่ายขอให้ไม่มีแฟน
กลับมานะ โอ้ย
ไปกันเถอะ
มันรีบกลับเลยมันรีบกลับเลย
ไปกันเถอะ
เอาไป
เอาไปจริงเหรอเอา
ไปจริง
บ๊ายบายพี่เฮ้ยพี่เขายังไม่ได้จ่ายตังค์นะ อีกแล้ว โดนโกงแบบนี้ตลอดอะเลเข้ามาจ้า
เล่นเข้ามาค่ะเกี๊ยวเขย่าค่ะ
เลเข้ามาจ้า ขายอะไรหรอคะ
เกี๊ยวเขย่า
ขายดูสิคะขายเกี๊ยวค่ะ
อ๋อ
ขายยังไงเหรอคะ
อ๋อก็ขายปกติเลยค่ะก็ตักเกี๊ยวมาเขย่าค่ะอะไรเงี้
ใช่ค่ะ ใช่
มีรส
ยค่ะ
ค่ะ
อะไรบ้างคะ
อ๋อมี ถามตลอดถามทุกลูกค้าหนูวันหลังจะเอา
อ๋อก็ไม่รู้อ่ะผิดไหมเดา
โอ้โห เดา เดาเดาเดาเออใช่เดา
อันนี้แหละอันนี้แหละ
ไม่รู้
ปาปริก้าบาร์บีคิวพิซซ่าหม่าล่าแซ่บซีด
อ๋อ
ค่ะ
อุ้ยแล้วนี้อะไรอ่ะ
อันนี้หมูสับ
อันนี้ หมูกรอบค่ะ
หมูสับหมูสับหมูสับ
หมูสับค่ะหมูสับ
ท็อปปิ้งเหรอ
ท็อปปิ้งหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋องั้นเอาเป็นหม่าล่าละกันค่ะ
โอเคค่ะไม่เอาอย่างอื่นบ้างหรอ
ค่ะ
เฮ้ยไม่เอาเอาอันนี้เอาชีส
โอเคชีส
อันนี้บาร์บีคิวค่ะ
อ๋อบาร์บีคิวเอาบาร์บีคิว
อ๋ออันนี้อ๋อใช่บาร์บีคิว
เฮ้ย ขอเปลี่ยนเป็นชีสได้ไหมอ่ะอยากกินชีสอ่ะ
ไม่มีชีส
เอ้ย
เอาอันนี้ก็ได้ปาปริก้าขอผสมหม่าล่าได้ไหมอ่ะ
มันได้อย่างเดียวลูกค้า
งั้นเอาหม่าล่าดีกว่ากลับมาเอาหม่าล่าเหมือนเดิม
มาหมาล่ามาล่าอันติงมาล่ามาล่า
เอานิดเดียวนิดเดียวเอานิดเดียว
ไม่โอ้
เอานิดเดียวอันนี้หม่าล่าจากจีนป่ะคะ
หม่าล่า
จากประเทศไทยนี่แหละค่ะ
จากไข่แดงค่ะ
อุ้ยงี้ไม่กินเราได้ไหมอ่ะ
โอ้ยกินไปเถอะค่ะแล้วเอาอันนี้อะไรคะเอาอะไร
เอาปลานี้ค่ะใช่ไหมปลาหมึกค่ะปลาหมึกเฮ้ยไม่เอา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 ปลาหมึกไม่เอาปลาหมึกเอากุ้งเฮ้ย
อ๋อปลาหมึกค่ะปลาหมึก พอค่ะพอเอากุ้งเลยค่ะเอากุ้งพอค่ะ
เอานี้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 แพ้หรือว่าแพ้ซีฟู้ดแพ้ซีฟู้ด
เอา ตักให้พอ อ๋อโอเค
ใส่อีกนิดนึงใส่อีกนิดนึง
ไม่ได
เฮ้ย้
เฮ้ย
หยุด
โหร้านนี้ขออะไรก็ไม่ให้ขอเขย่า10 ทีพอ
เอา20ไม่ได้เหรอ
10 ทีพอ
ใช้มือนะคะ
หุย
ไปเปลือง
ล้างเลยค่ะล้างแล้ว
อ่ะเขย่า
ขยับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ฮะ
โหไม่เสียเลยอ่ะ
โอ๊ยบอกว่า10 ทีพอ
ลูกค้าเรื่องมาก เท
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแก้วนี้ไม่เอาแก้วนี้แก้วนี้มันไม่สะอาด
เอ้ยไม่ต้องเปลี่ยน
ค่ะโอ้โห จะฉกแก้วค่ะ
ไม่มีตังค์อ่ะ
เอ้า
บ๊ายบาย
อ้าว
ลูกค้า
โอ้
มาจ่ายตังค์เลยนะคะหลายคนแล้วนะหลายคนแล้วจริง
ย ตัง please
ทำไมเราไม่เคยได้ตังค์กันเขาบ้างเลย เกลียวกรอบค่ะ
เกี๊ยวไหมคะเกี๊ยวค่ะเกี๊ยวกรอบเกี๊ยวเขย่าค่ะ
ขายไหมจ๊ะเด็ก
เกี๊ยวเขย่าค่ะ
แล้ว
ๆรู้จักไหมว่านี่ใคร
อ๋อ เจ๊ไก่ขายแตงโม หุยเจ๊ไก่
เจ๊ไก่
หุยเจ๊ไก่อย่าบอกป้าไก่
เปลี่ยนแล้ว
ป้าไก่ยายไก่ยายไก่
เจ๊ไก่ชอบด่าลูก
อ๋อ ลูกนี่ที่คุณนะคะลูกนี่ใครนะไม่รู้จักเลย
หยุดมีอะไรเสนอมา
โอ้โหหนูเสนอเลยค่ะปาปริก้าไม่ใช่มีปาปริก้า
มีเกี๊ยวค่ะ
อันนี้อ๋อปาปริก้าบาร์บีคิว
อ่ะพอหยุดจัดมาให้เจหนึ่งแก้ว
อ๋อท่านแนะนำมาล่าไม่ติงใส่ทุกอย่างให้เลยใส่ทุกอย่างให้เลย อุ้ยเจ๊ไก่เลยเนี่ยหนูดูทุกวันเลยช่องเลยนะตองติงฟิล์มใช่ไหมโอ้โหละครสั้นดีมาก
หยุด
ยอด
เดี๋ยวเจ๊ทำให้เด็กมันดู
ค่ะ เจ๊ร้านหนูเจ๊ร้านหนูเจ๊หนู
โอ้ยเจ๊
หนูหยุดหยุดเดี๋ยวเจ๊ทำให้เด็กมันดู
โอ้ยเจ๊
หยุดหนูหยุด เจ๊อะ
โอ้ยมันเยอะเกินเจ๊พอแล้วมันเปลืองตังค์อ่ะ
ติ๊งติ๊ง
เจ๊
ให้เจ๊เขาแสดงฝีมือให้เจ๊เขาแสดงฝีมืออย่าง
เจ๊อะจะเล่นให้เด็กมันดู
เจ๊มันเยอะเกินอ่ะ
ไอ้หนูเนี่ยฮะ ดับเจ๊แล้ว ใส่ทุกอย่าง
เจ๊มันเยอะไป
เจ๊หนูค่ะ
มา
เจ๊ขยับให้หนูดูหน่อยได้ไหม
ขยับไงนะขยับไงนะ
ขยับนี้ ไม่เจ๊หนูต้องแบบนี้แล้วก็
เฮ้ย โยนโยนโยนมาโอ้ ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เสร็จแล้ว
เจ๊ว่าเจ๊ไม่เหมาะกับร้านนี้เจ๊ลา
เหมาะเจ๊อาอันนี้ของเจ๊โดยเฉพาะเลยเอาเจ๊เอาเจ๊หาย เอาเจ๊
ไม่เป็นไรเรากินเองก็ได้นะไม่เป็นไรเรากินเองก็ได้นะ
แต่น่ากินนะเห็นไหม เล่เข้ามาค่ะ
เกี๊ยวเขย่าค่ะ
เกี๊ยวเขย่า
ใช่ค่ะ
เขย่านี้ประจำ
ใช่ค่ะเขย่าแบบนี้เลยค่ะ
เหรอจ๊ะ
ค่ะ
อันนี้อะไรจ๊ะ
ปลากรอบ
เฮ้ย
กินก่อนเลยค่ะอันนี้ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
เป็นกุ้งแห้ง
กุ้งกรอบ
กุ้งกรอบอันนี้
กุ้งกรอบอันนี้
แล้วเนี่ยคะ
กุ้งแห้งมันสลับกันแล้ว
กุ้งแห้งกุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้ง
เดี๋ยวเยอะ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  หมูสับค่ะ
อร่อยอิ่มละไปละไปละ
อ้าวอ้าว มากินเกี๊ยวหนูก่อนมากินเกี๊ยวหนูก่อนค่ะอ้าว
มาชิมฟรีอีกแล้ว
มีคนเดี๋ยวคนมากินฟรีเนาะแล้วเราอ่ะ
อ้าวไอ้หนู ยังไม่เลิกอีกเหรอ
เจ๊มากินคราวนี้มากินเลยหนูแบบอาติง
เนี่ยของเจ๊เนี่ยของเจ๊
เก็บไว้ให้
หนูป้าว่ากลับบ้านไปเล่นขายของเถอะลูกเดี๋ยวของแบบเนี้ยให้ผู้ใหญ่เขาขายกัน
ไม่เอาเจ๊กินก่อน
ลูกใครเนี่ยลูกใครเนี่ยลูกใครเนี่ย
ลูกคนชื่อไก่ค่ะลูกคนชื่อไก่ค่ะ
ลูกใครหลานใครก็ไม่รู้
ปูนปูนปูน
คุยกันไปก่อนนะคุยกันไปก่อนนะ
อ้าวอ้าวติ้งโดนเดี๋ยว
เฮ้ย
ไปหมดแล้ว
โห จะมาเอากุ้งซะหน่อย
อ้าว อ้าว เราท็อปปิ้งเราอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เรากินน้ำมันก็ได้
น้ำมันอะไรเล่าไปเก็บร้านพอเถอะพอเก็บร้านเถอะโอ้เดี๋ยวโดน
ไปแล้วนะบ๊ายบายไปนอนก่อนง่วง
อ้าว
บ๊ายบาย
แล้วพี่อะ เอาโอเคไปด้วยปล่อยร้านไว้นี้แหละ